ผลต่อการตัดสินใจของประชาชน
ไม่แน่ใจนะครับผมว่าผลการตัดสินใจของประชาชนนี้ขึ้นอยู่กับ พรรคขึ้นอยู่กับนโยบาย ขึ้นอยู่กับผู้นำ ที่จริงนะตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่มันจะมาเล่นๆกันไม่ได้มันไม่ใช่เป็นสนาม ที่ประลองฝีมือหรืออะไรมันเป็นของคนที่ต้องมีประสบการณ์ต้องมีพรรคที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ที่มีประวัติศาสตร์ว่าเราสามารถ ทำนโยบายที่เราเสนอเป็นจริงได้ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญ นะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่เรายังต้องตอกย้ำต่อไป แล้วอย่างหนึ่งคือหลายๆโพลเนี่ยก็ทำแค่1,000 2,000ใช่ไหมครับเราควรจะเอาโพลที่ทำเป็นแสนเนี่ยมาเป็นตัวชี้วัดดีกว่า นะครับ
ก็มั่นใจว่ากระแสของก้าวไกลยังสู้ฐานเสียงของเพื่อไทยไม่ได้
โอ้ไม่ได้ครับสู้ไม่ได้ครับเรามั่นใจครับเรามั่นใจในความแข็งแกร่งของฐานเสียงเรามั่นใจใน นโยบายของเราเรามั่นใจในความที่เราเป็นสถาบันพรรคการเมืองมานานพิสูจน์ให้เห็นว่าเราสามารถทำได้จริงนะครับ
แต่ตอนนี้มันจะพอที่จะทำให้เพื่อไทยแลนด์สไลด์ได้ไหมคะ
และเคยทำได้จริง ขึ้นอยู่กับว่าแลนด์สไลด์หมายความว่าอะไรถ้าเกิด200กลางๆขึ้นไปผมคิดว่ายังทำได้อยู่ นะครับตอนนี้ยังเป็นไปได้อยู่เราคิดว่าเรามา280เรายังมั่นใจอยู่ตรงนี้ครับ
แต่ไม่ถึง300เนี่ย
ไม่ทราบครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าโค้งสุดท้ายจะเป็นยังไง ก็ยังมีความหวังอยู่ครับก็ยังทำได้อยู่
พรรคเรามีทำโพลนะคะพรรคเพื่อไทยทำ
ก็นี่ครับที่ผมบอกไปเนี่ยครับมีเลยครับนี่ครับ
มี อยู่ครับ
นี่ฮะ ก็ยังอยู่ในหลัก250ถึง280
คือผมเรียนเพิ่มเติมนะว่า
ค่ะ
เรายังมั่นใจในแนวทางของพรรคเพื่อไทยอยู่ โพลนี่มีหลายสำนักเพื่อไทยแล้วก็มีโพลภายในของเราเองซึ่งโพลภายในของเราเองเนี่ยก็ยังมีระดับความมั่นใจที่ สูงอยู่นะครับยังแลนสไลด์อยู่
มีการวิเคราะห์ไหมคะว่าทำไมช่วงโค้งสุดท้ายกระแสก้าวไกลในโพลต่างๆถึงพุ่งไม่หยุดเลย
ก็เป็นเรื่องของโซเชียลส่วนหนึ่งนะครับแต่เป็นเรื่องของการจัดอีเวนต์บ่อยหน่อย นะครับแล้วก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ ผลของโพลออกมาแต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าโพลบางโพลมีแค่ 2,000 คน 2,500 คน ประเทศไทยมีประชากรกี่คนครับคนที่โหวตได้กี่คนครับ39 ล้านคนไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมครับใจเย็นๆนิดนึงข้อที่14นโยบายเป็นหลักนะครับประวัติศาสตร์การพิสูจน์ฝีมือมาโดยตลอด นะครับผู้นำที่เคยพิสูจน์ฝีมือมาแล้วทีมงานที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอด ตรงนี้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่พี่น้องประชาชนให้ความสำคัญมากที่สุดครับ
อย่างพื้นที่โคราชก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่จุดยุทธศาสตร์ที่มีการแข่งขันสูงกันหลายพรรคตรงนี้ทางเพื่อไทยเอง
วันนี้เพื่อไทยมั่นใจอย่างมากนะครับโคราชนี่16 เขตเนี่ย ตามแนวทางที่เรากำหนดเอาไว้เนี่ยที่เรามั่นใจเนี่ย <laughs> ผมว่าเราได้เกือบหมดนะครับ มั่นใจขนาดนั้นเลย
อย่างชาติไทย
ชาติพัฒนากล้า
อะไรนะชาติพัฒนากล้าอย่างเงี้ยค่ะ
คือพื้นที่ที่เป็นอยู่นะครับขณะนี้เนี่ย นโยบายพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้รับการตอบรับอย่างดีมากไม่ว่าจะเป็นนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หรือว่าค่าแรงเงินเดือนปริญญาตรีเนี่ยเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้นะเป็นสิ่งที่ทำให้ voter นี้ได้ตัดสินใจ นะครับเราเชื่อมั่นในนโยบายอยู่ในโคราชเช่นเดียวกันนะครับ นโยบายยังเป็นสิ่งที่ชี้นำอยู่ในการตัดสินใจของคน
อย่างภูมิใจไทยหรือว่าพลังประชารัฐซึ่งเป็นพรรครัฐบาลนะคะ ในพื้นที่โคราชเอง
ในพื้นที่ก็เป็นการต่อสู้กันระหว่างพลังประชารัฐ ภูมิใจไทยแล้วก็เพื่อไทยนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ย เรามั่นใจในหนึ่งนโยบายของเราสองผู้สมัครของเรา ที่เราได้คัดมาเป็นระยะเวลานานพอสมควรเราเชื่อว่าเรามีสองสิ่งนี้ดีกว่าและแคนดิเดตนายกของเราก็ชัดเจนนะครับ
คุณเศรษฐาคะหนึ่งในกระแสโพลที่เทไปทางก้าวไกลส่วนหนึ่งก็มันมีการวิเคราะห์ว่าเป็นเพราะแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยมีถึง3คนแล้วก็มันไม่มีความชัดเจนว่าสรุปแล้วเลือกเพื่อไทยแล้วจะได้ใครเป็นนายก
ผมคิดว่าอันนี้ไม่น่าเป็นประเด็นนะครับไม่น่าใช่ผมว่าน่าจะเป็นจุดแข็งมากกว่า ว่าจริงๆแล้วเรามีทีมไทยแลนด์ที่แข็งแกร่ง นะครับทั้งสามคนมีจุดแข็งแตกต่างกันนะครับตรงนี้นะครับ
แต่หลายคนก็อยากรู้ว่าเลือกเพื่อไทยแล้วจะได้ใครเป็นนายก1ใน3
ก็คน1 ใน 3นั่นแหละครับ เดี๋ยวคอยผลเลือกตั้งออกมาก่อนใจเย็นๆ
ในช่วงโค้งสุดท้ายครับเห็นทุกพรรคพยายามเจาะกลุ่มคนรุ่นใหม่ครับอย่างพรรคเพื่อไทยพยายามเน้นโซเชียลมากขึ้น
เราเน้นทุกเราเน้นทุกกลุ่ม
ครับ
นะครับเราเน้นทุกกลุ่ม
ในโค้งสุดท้ายจะยังมีอะไรที่จะเจาะกลุ่มฐาน voter คนรุ่นใหม่
ไม่มีครับก็คงเร่งเสนอนโยบายไปนะครับเราลงพื้นที่ก็ ต้องให้แน่ใจว่านโยบายเหมาะสมกับพื้นที่ที่เราลงไปนะครับก็พูดคุย อธิบายไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณอยากได้ยินว่าอะไร
ส่วนมากจะคน
ค่ะ